สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้มีพ่อค้าใบมะกรูดนะครับ มาตัดใบมะกรูดในแปลงนะครับ ก็ มากัน สี่ห้า คนนะครับ ตัดใบมะกรูดทั้งสวน ก็ประมาณสัก สี่ห้าร้อยกว่าต้นนะครับ ใบมะกรูดหน้าแล้งเนี่ย ใบค่อนข้างสวย บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่า หน้าฝนเนี่ยใบมะกรูดแตกใบอ่อนดีไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันก็จะมีไนโตรเจน มีปุ๋ยอย่างดีให้อยู่แล้วน่าจะ ได้เงินเยอะในช่วงฤดูฝน แต่ปัญหาของใบมะกรูดเนี่ยในฤดูฝนเนี่ย มันค่อนข้างจะมีศัตรู เรื่องโรคและแมลงเยอะ อย่างแรกเลยก็คือแคงเกอร์ แคงเกอร์ก็คือเชื้อรานะครับผมเชื้อราที่ทำให้ใบมันไม่สวยใบมันด่างเป็นจุด เดี๋ยวดูลักษณะใบแคงเกอร์นะครับผม นี่คือ ใบเก่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้หนอนม้วนใบนะครับผมถ้าแคงเกอร์เนี่ยมันจะเป็นลายจุดๆแบบนี้ ลายจุดเหลืองๆเนี่ยครับผมเนี่ย เป็นลายเหลืองๆแบบนี้ นี่คือแคงเกอร์ แต่พอหน้าแล้งเนี่ย ใบมะกรูดค่อนข้างจะสวยนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ตัด ยังใบยังอ่อนอยู่ ใบมะกรูดจะค่อนข้างค่อนข้างสวยมันจะไม่มีเรื่องเชื้อราแคงเกอร์หรือหนอนบ้วนใบหรือเพลี้ยไฟมารบกวนเพราะฉะนั้นหน้าแล้งเนี่ยพอเราให้น้ำเนี่ย มันก็จะทำให้ใบมะกรูดแตกใบแล้วก็ได้ใบสวยๆเยอะนะครับ วันนี้มาตัดเนี่ยก็ดูแล้ว ตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ตัดทั้งวันเนี่ยได้ไปประมาณสักสองร้อยกว่าโล รวมๆแล้วสองร้อยสักสองร้อยห้าสิบโลใน มะกรูดประมาณ สี่ห้าร้อย ต้นแต่ยังตัดไม่หมดนะครับอีก สี่ห้า วันเนี่ยมาซ้ำมาซ้ำชุดนี้นะครับผมเพราะว่าชุดนี้ให้น้ำทีหลัง ต้นแบบนี้ให้น้ำทีหลังใบมันยังอ่อนอยู่ ใบมันยังเป็นสีตองอ่อนอยู่ เดี๋ยวเขาอีก สี่ห้า วันเนี่ยใบมันจะแก่แล้วก็จะมาตัดอีกทีหนึ่ง เรามาคุยเรื่องการตลาดของใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดเนี่ย การตลาดเนี่ยถ้าเราเข้าใจกันง่ายๆเลยนะก็คือว่าเขาเอาไปปรุงอาหารในเมนูอะไรหลายอย่างต้มยำทำแกงอะไรอย่างเงี้ยใช้ใบมะกรูดกันเยอะนี่คืออย่างแรกที่เราเข้าใจเพราะนั้นใบมะกรูดก็จะขายตามตลาดสดนะครับที่ขายผัก แล้วก็ตลาดใหญ่ๆหน่อยก็ไปขายส่งที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยตลาดศรีเมืองที่ราชบุรีตลาดที่โคราชนะครับผม หลายๆที่ซึ่งเป็นแผงใหญ่ๆรับซื้อใบมะกรูดซึ่งตอนนี้นะครับผมราคาใบมะกรูดในแผงค้าส่งในตลาดใหญ่เนี่ยราคากิโลละเจ็ดสิบบาทนะครับผมแต่ตัดหน้าสวนนี่ไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเฉลยราคาหน้าสวนเท่าไหร่สำหรับที่ผมได้วันนี้นะครับผมวันนี้พ่อค้ามาตัดเนี่ยเขาเอาทีมงานมาตัดทั้งทีมนะครับผมคือเอาคนงานมาตัดด้วย ผมเป็นเจ้าของสวนเนี่ยก็คือรับเงินอย่างเดียวนะครับผมในราคากิโลละสิบสามบาทนะครับผมช่วงนี้ราคากิโลละสิบสามบาทใบมะกรูดจะแพงเนี่ยก็คืออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้าอีกสองเดือนข้างหน้านะครับผมก็คือช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยใบมะกรูดจะแพงเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งใบหายากมันก็จะแพงอาจจะหน้าสวนเนี่ยก็อาจจะเกินยี่สิบบาทยี่สิบห้า สามสิบบาทคือราคาประมาณนี้ในราคาหน้าสวนใบมะกรูดที่เราเข้าใจเราก็คิดว่าเขาเอาไปต้มยำทำแกงไปปรุงอาหารตามบ้านอย่างนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาไปส่งโรงงานโรงงานได้แก่โรงงานอะไรบ้างโรงงานแม่ค้าพริกแกงนะครับผม พริกแกงต่างๆเนี่ยต้องใช้ใบมะกรูดเพราะฉะนั้น เป้าหมายอย่างหนึ่งสำหรับพ่อค้าที่รับมาตัดในสวนเนี่ยก็เอาไปส่งให้แม่ค้าพริกแกง อย่างที่สองนะครับ โรงงานแปรรูปนะครับที่เกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าไวๆยำยำอะไรก็ช่างใช้ใบมะกรูดหมดนะครับผมนี่คือ ตลาดของใบมะกรูดอย่างที่สามนะครับผมโรงงานที่แปรรูปมาม่าไวๆอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับผมเครื่องโรงงานที่ทำพริกแกงแล้วเนี่ยนะครับผมอย่างที่สามนะครับผม เอาไปส่ง สำหรับสปานวดแผนไทยนะครับผมเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับผมจากใบมะกรูดนะครับผมเพราะนั้นตามโรงแรมต่างๆสปาไทยเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในต่างประเทศเนี่ยมีสปาไทยซึ่งเป็นนวดแผนโบราณไทยนะครับ มีเยอะมากนะครับผมต้องนำเข้าใบมะกรูดจากประเทศไทยการนำเข้าเนี่ยก็จะเป็นใบมะกรูดตากแห้งนะครับผมเอามะกรูดเนี่ยไปเด็ดใบเอาก้านออกนะครับผมแล้วก็เอาไปตากแห้งและส่งเป็นมะกรูดตากแห้งอาจจะ หั่นไปเลยหรือบดไปเลยนะให้มันเป็นผงผงมะกรูดนะครับผมนี่คือตลาดที่สำคัญนะครับผมในการส่งออกเพราะนั้น มะกรูดเนี่ยมันมีทั้ง ขายในประเทศและก็ส่งออกต่างประเทศส่งออกต่างประเทศก็มีลักษณะเหมือนประเทศไทยนะครับผม เอาไปปรุงอาหารเป็นเครื่องเทศปรุงอาหารอย่างที่สองก็คือพวกสปานี่แหละครับผม ทั้งมะกรูดตากแห้งมะกรูดใบสดเนี่ย ใช้หมดนะครับผมเพราะนั้นตลาดใบมะกรูดค่อนข้างกว้างขวางแต่นะครับผมคนปลูกเนี่ย มันจะขายติดต่อพ่อค้าโดยตรงนี่ไม่ได้ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผมพ่อค้าคนกลางก็อย่างผมเนี่ยฮะผม มีมะกรูดอยู่แปลงหนึ่ง เขาก็จะมาซื้อที่สวนเรานะครับ คือเราไม่สามารถที่จะไปติดต่อโดยตรงกับ พ่อค้าคนกลางได้เออเพราะเออ คนรับซื้อโดยตรงได้เพราะว่ามันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับผมอย่างเจ้านี้นะครับผมเขาเอาไปส่งโรงงานนะครับผมเอาไปส่งโรงงานเนี่ยหนึ่งเขาต้องเอาไปเด็ดใบเขาตัดเป็นก้านๆไปนะครับผมมีก้านติดไปด้วย แล้วเขาก็จะเอาไป เอาไปส่งนะครับผมเด็ดใบแล้วก็เอาไปส่งโรงงาน แล้วก็ต้องคัดใบอีก ซึ่งมันมีหลายขั้นตอน ซึ่งตัวเกษตรกรเองเนี่ยไม่สามารถทำทุกอย่างได้ครบขั้นตอน ดังนั้น จึงต้องอาศัยพ่อค้าคนกลาง ดังนั้นใบมะกรูดเนี่ยมันก็เลยมีความยากอยู่ในตัวนะครับผม แต่ปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับผมปีหนึ่งก็ หมื่นสองหมื่นบาทต่อไร่นะครับผมได้เงินแน่ๆอย่างวันนี้ผมก็น่าจะได้เงินประมาณสัก สามสี่พันบาทนะครับผมสามสี่พันบาท จากใบมะกรูดหนึ่งไร่นะครับผมรอบหนึ่งเดี๋ยวพอตัดรอบนี้แล้วนะครับผม เขามาซ้ำอีกรอบหนึ่งประมาณ สามสี่ วันเนี่ยไอ้ใบอ่อนๆเนี่ยก็จะเริ่มตัดได้ใหม่ เพราะนั้นใบอ่อนๆตัดได้ใหม่เนี่ยผมก็จะพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะให้น้ำนะครับ การให้น้ำเนี่ยก็จะทำให้ใบมะกรูดแตกใบใหม่มาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะนั้นเดือนหนึ่งก็จะทำผลผลิตได้หนึ่งรอบในหน้าแล้งแต่ในหน้าฝนเนี่ยต้องบอกว่าปัญหามันค่อนข้างเยอะนะครับผมจะไม่เน้นในหน้าฝนในหน้าฝนก็ปล่อยมันตามยถากรรมปล่อยตามธรรมชาติ ถ้ามันใบสวยเขามาตัดก็ขายถ้าใบไม่สวยเขาไม่ตัดก็ปล่อยเลยนะครับผมเพราะนั้นผมก็จะมาเน้นในฤดูแล้งสำหรับใบมะกรูดนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะปลูกใบมะกรูดเนี่ยบางครั้งต้องทำใจนะครับผมต้องทำใจอย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าพ่อค้าเนี่ยเป็นใครนะครับผมใครจะซื้อใบมะกรูดเราเราต้องรู้นะครับผมอย่างผมเนี่ยมีพ่อค้าประจำนะครับผมแล้วว่า สวนผมอาจจะมี มีคนรู้จักเยอะหน่อยนะครับผมมีคนมาติดต่อหลายเจ้า ใครให้ราคาผมดีผมก็จะส่งให้คนนั้นขายให้คนนั้นนะครับผมนี่คือวิธีการเลือก ในขั้นต้นที่เลือกได้ประมาณนี้คือเลือกพ่อค้าที่จะซื้อนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการใบมะกรูดเนี่ยเขาต้องการกันเยอะหน่อยนะครับผมเยอะหน่อยเพราะนั้นผมก็เลย มีโอกาสที่จะขายได้แพงกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าอย่างคนอื่นถ้าไม่รู้จะไปขายให้ใครเนี่ย บางทีเขาก็มากดราคาเรานะครับ นี่คือ ตลาดใบมะกรูดนะครับผมเพราะฉะนั้นใครจะปลูกเนี่ย หาตลาดให้ได้ก่อนนะครับผมวิธีง่ายๆอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับผมตลาดใบมะกรูดเนี่ยเราก็แค่ไปโพสต์ใน Facebook ในกลุ่มผู้ซื้อขายใบมะกรูด ก็จะมีพ่อค้าโทรมาหาเรานะครับผมเราก็ลงรูปลงพิกัดสวนที่เราอยู่พ่อค้าที่อยู่ใกล้เคียงในจังหวัดเราเนี่ยเดี๋ยวเขามาตัดเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ถุงใส่ที่เขาตัดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาจะตัดใบประมาณนี้ นี่นะครับ ใบนี้ยังอ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่าเขาแค่นแค่นตัดไปนะครับ เนี่ยอย่างใบเก่าๆนะครับอันนี้มันฝุ่นมันเกาะ ใบอย่างนี้ถือว่าใบสวยถ้าไม่ได้เปื้อนฝุ่นนะครับผม ใบสวย อันนี้จะไปส่งเขาจะไปส่งตลาดนะครับผมตลาดที่เขาไปมัดต้มยำนะครับ ถุงนึงเนี่ย ประมาณสิบสามกิโลนะครับผมยัดเต็มถุงได้ได้ประมาณสิบสามกิโลถุงขนาดนี้นะครับ ขึ้นรถไปแล้วเนี่ยประมาณสักเอ่อ ประมาณสิบสามกระสอบนะครับผมสิบสามกระสอบก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโลขณะกำลังตัดอยู่เนี่ยเขาต้องการอีกร้อยโลนะครับผมเดี๋ยวตัดเสร็จรอบนี้แล้วเนี่ยอีก สี่ห้า วันเขาก็จะมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ซ้ำถ่ายเอ่อต้นที่มีใบอ่อนๆนะครับผมต้นที่มีอ่อนๆแบบแบบนี้เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกรอบ โอเคครับผมวันนี้คุยเรื่องใบมะกรูดนะครับผม ก็ เป็นประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับผมว่าใบมะกรูดเนี่ย ถ้าเรามีที่เหลือเนี่ยก็ปลูกไว้ได้นะครับผมปลูกไว้ได้แต่รายได้ไม่ถือก็ว่าดีมากนะครับผมช่วงหน้าแล้งเนี่ยอาจจะทำผลผลิตได้สักสามรอบรอบละ สามพัน สี่พัน ดูๆแล้วก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมถ้ารักษาดีๆในหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะได้เกิน สองหมื่น บาทต่อไร่นะครับผมหรือได้มากกว่านะครับผม รอบเนี่ยผมหวังได้ประมาณสักห้าร้อยโลนะครับผมคือวันนี้ได้สองร้อยกว่าโลอีกรอบหน้าเนี่ยอาจจะได้สักเอ่อ สองสามร้อยโลนะครับผมรอบหน้าที่จะมาซ้ำอีก สามสี่ วันข้างหน้าเพราะนั้นรอบนี้ผมก็กะว่าประมาณสักห้าร้อยโลนะครับผมห้าร้อยโลโลสิบสามบาทก็จะได้เงินประมาณรอบนี้ก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผมนี่คือรายได้นะครับผมสำหรับ การปลูกมะกรูดตัดใบ สวัสดีครับ